โรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคมจัดพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยรุ่นที่ 16 ให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาล 3 ประจำปีการศึกษา 2567 วันที่ 17 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคม ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ดร.สวัสดิ์ สุทธิอาคาร ผู้ทรงคุณวุฒิกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกร สำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยรุ่นที่ 16 ให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ชั้นอนุบาล 3 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีดร.ไขนภาสุทธิอาคาร ประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ พ่อแม่ผู้ปกครอง มาร่วมพิธีแสดงความยินดีกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษารวมถึงพระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถา โดยมีพระครูกิติสารพิมล เจ้าอาวาสวัดคูเดื่อ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกันนี้ยังได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จัดการเรียนการสอนเฉพาะระดับประถมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาระดับประถมวัย พ.ศ. 2560 กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้อุดมการณ์บริหารที่ว่า เข้าใจเข้าถึงแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนสู่คุณธรรม เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 จนถึงปัจจุบัน จัดการเรียนการสอนก่อนระดับประถมวัย และระดับประถมวัย อนุบาล 1-3 สำหรับเด็กอายุ 2-6 ปี สำหรับในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมวัยปีที่ 3 อนุบาล 3 จำนวน 30 คน จึงจัดให้มีพิธีมอบวุฒิบัตรในวันนี้ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้แสดงออกซึ่งความภาคภูมิใจต่อการสำเร็จการศึกษาอีกระดับหนึ่งของบุตรหลาน ซึ่งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียน ได้ตั้งใจศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาต่อไป เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบ้านวัดและโรงเรียนตามหลักการบริหารที่เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้เด็กได้มีการพัฒนาเพื่อซึมซับกับการเรียนการศึกษา และเพื่อให้เด็กๆได้มองอนาคตว่าเมื่อโตขึ้นมาจะต้องมีความคิด ความพยายามมุ่งมั่นที่จะทำการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายของผู้ปกครอง และเป็นนโยบายของทางรัฐบาลอีกด้วย
สามมองกล้องยิ้มฉีดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 6 7 8 9 10เก่งมากๆตบมือ เยี่ยม เดี๋ยวเราไปกินไอติมกัน ดีครับโอเคกล้องนี้ครับผม